แสดงว่าจัดเลือกตั้ง คำพูดนี่มันคำขนองฮะหอหีบไม่เอกวอแหวนยอยักษ์เขาอ่านว่าไง
หอหีบไม่เอก สระอา
ไม่
เออ
หอหีบไม่เอกวอแหวนยอยักษ์
ห่วย
คุณพูดนะผมไม่พูด
เออห่วยอันนี้ไม่ผมอ่านเอ้ยไม่ ผมสะกดตามใน
ตามที่ผมบอก
อ่า ตามที่ผมบอกนะพูดเองนะ
ผมพูดไปดีคุณแม่ตบปาก ห่วย
อืมอืมอืม
ขจรศักดิ์ยังเอ้ยบวรศักดิ์ยังพูดได้เลยให้คุณเปลี่ยนชื่อดีกว่าเนี่ย
ครับ
คุณเอา บวรศักดิ์ไปเลยกันแล้วกัน ขจรศักดิ์ไปให้เขา จึงจับแต่ผู้สมัครแต่ไม่เคยจับเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำงานให้กกต.เลย
อืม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 
ที่ผ่านมานะ ในขณะที่ปปช.มีภาระหน้าที่จึงให้ดูแลเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังตั้งแผนกคดีวินัย การคลังและงบประมาณในศาลปกครองด้วย เพื่ออะไรฮะเพื่อควบคุมการดำเนินงานของที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่เงินแผ่นดิน ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเขารายงานนะตอนหลังแล้วนะครับเขารายงานว่าคุณบวรศักดิ์เนี่ยหลังจากกล่าวถึงการปฏิรูปในภาค 4 ที่กำหนดไว้ 5 ปีแล้ว แล้วก็สามารถต่ออายุได้อีกจากการลงประชามตินั้นแต่ต้องไม่เกิน 10 ปีนั้นแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าก็เริ่มสังเกต คุณบวรศักดิ์เนี่ยไม่อธิบายถึงคณะกรรมการปรองดองที่จะเกิดในภาค 4 ที่มีลักษณะอำนาจเหมือนรัฐาธิปัตย์เหนือฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเขานะครับ
อืม
ว่าผู้สื่อข่าวเขาสงสัยว่าอย่างนี้แต่สงสัยแบบพึมพึมพำพำ
ครับ
นะฮะอ้าวนี่คือคุณบวรศักดิ์อุวันโนนะครับที่ท่านพูดถึงเรื่อง การ จะออกร่างรัฐธรรมนูญแบบไหนออกมาทำอะไรแล้วก็ท่านไม่พอใจนักการเมืองแบบไหน
ครับ
เพิ่งได้ยินวันนี้พูดชัดเจนนักการเมืองเป็นยังไง
อืม ครับ
โดยประโยคที่ว่านักการเมืองก็พุ่งแต่ว่าพรรคการเมืองจะได้อะไร
ครับ
แต่ว่าไม่คิดถึงประชาชนได้อะไรก็คำลงตัวแค่นี้เอง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นที่ทำทุกอย่างเนี่ยต้องทำให้ประชาชนเป็นฝ่ายได้ ให้ประชาชนเป็นคนที่พิเศษพอที่จะสู้
ครับ
กับนักการเมืองได้
อืมอืมอืม
เลิกกันสักทีเถอะบอกว่าผมมาเป็นหน้าที่ของผมแล้วผมจะทำต่อเขาไม่ให้คุณขายชาตินี่ครับ
อืมอืมอืม
เขาไม่ให้คุณโกงชาตินี่ครับแต่คุณโกงมาประชาธิปไตยได้ยังไงฮะโกงเข้ามาเลือกตั้งก็โกงเข้ามาซื้อเข้ามามันก็ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยกลายเป็นก็สภาหมาหมู่เท่านั้นเอง
อืม
วันนี้จะไม่เห็นละ
ครับ
เราก็ไปได้แล้วสิ
จริงป่ะ
จริงไปจริงหมดเวลา
โอ้นี่เป็นครั้งแรกที่มาร่วมรายการวันเสาร์
ฮะ
อ่า
8โอ้ยกี่ชั่วโมงเนี่ย
แค่3 ชั่วโมงเอง
โอ้ยนานมากเลยโอ้โหเบบี้มากเลยแม่
เบเบ <laughs> อ้าวเดี๋ยวตอนบ่ายก็คลายเครียดกันด้วยดนตรีสีรุ้ง
ครับผม ครับ อืม ครับ
ติดตามดูกัน
อืม
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับก้านตองแบบ แปลกๆอยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
นี่มอบให้ท่านผู้ชมที่ชม
ก็
ดนตรีกัน
โฆษณาหน่อยโฆษณาสามัคคีประชาชนวันนี้เป็นคีตาญชลีดนตรีเพื่อประชาชนก็คือเกือบ40 ปีของคีตาญชลีเป็นอย่างไรเขาก็มีการจัดเสวนากันในหมู่เล็กๆพวกศิลปินต่างๆนางหงาอะไรแบบนี้ก็มาร่วมวงเสวนาด้วยวันนี้1
อ๋อ
ทุ่มนะครับเขาจะพูดถึงวงนี้โดยเฉพาะเลย
สามัคคีประชาชน
สามัคคีประชาชน
คุณดำเนินรายการ
วันนี้ไม่คือเขามีเสวนาเราก็ไปบันทึกเทปมา
เอาเสวนาเขามาออกให้ดูกันอ้าว
ใช่ครับผมส่วนวันอาทิตย์
ครับ เดี๋ยวเก็บตังค์นะฮะ
เที่ยงครึ่งอาทิตย์เที่ยงครึ่งคนรักแผ่นดินผมไปตามชีวิตของ จ่าเฉยเราเห็นจ่าเฉยแต่แม่อย่างนี้แล้วก็ตัวแข็งๆใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาโอ้โห
เขามีจ่าเฉยแบบมีชีวิตด้วย
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ แล้วจะไปดูกันนะครับว่าจ่าเฉยนั้นเขาอยู่ในฝ่ายสืบสวนสอบสวนที่ต้องบู๊นะแต่ตัวเขากลับไม่เลยเขาไปลงสัมพันธภาพกับชาวบ้านเด็กๆและที่สำคัญคือออกเงินค่าผลิตชุดจ่าเฉยเองหนักจะตายร้อนด้วย
แต่งตัวเดินใช่ไหม
แต่ที่เขาทำนะเหลือเชื่อมากเลยก็คือลงพื้นที่หลายคนเรียกเขาว่าพ่อ
เออ
นะคือไม่ใช่คือเขาลงไปชุมชนต่างๆ
อายุเยอะ เล่นกับเด็กใช่ไหม
เล่นกับเด็กเป็นครูและที่สำคัญคือ
อันนี้ก็ดีฮะ
ไปที่ต่างๆวิชาหนึ่งที่เขาได้มาคือมายากลเขาไปเล่นด้วย
อ๋อ ไอมายากลแล้วก็การดูหมอเนี่ยเป็นการเข้าสังคมได้ดีที่สุด
<laughs> เอาวันพรุ่งนี้เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง
ไม่ต้องดูอะไรมากนะฮะ ไอ้หนุ่มเนี่ยไม่เป็นอะไรมากแค่ดูลายมือหน่อยอย่างเดียวนะเดี๋ยวก็ได้แฟนเยอะแล้ว
ได้แฟนคลับแล้ว
นะฮะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการของเราคือเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองตรา Happy People Fresh Extra Rain Bonnie ของทุกคนเลยนะครับใครๆก็ทานได้เด็กก็ได้นะครับผมอาทรครับ
ครับ ขจรศักดิ์ครับ
ครับโดมครับ
พร้อมเรื่องน้องๆทุกคนในช่อง 13 สยามไทยที่เป็นของท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ